สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือ Little Book of the Human Body นะครับ เป็นหนังสือชุดของ usbone นะครับ ตัวนี้เป็นเล่มเก่าแล้ว ตัวนี้เป็นปกแข็งแล้วก็ หน้าปกเขาก็จะบุมาอย่างดีนะครับ ตัวนี้ได้มาจากคิโนะแต่ว่าได้มานานแล้วก็เก่ามากแล้ว ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนเวอร์ชั่นไปเป็นปกอื่นแล้ว หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือภาษาอังกฤษสำหรับเด็กนะครับ ก็เหมาะสำหรับเด็กวัยประถมกำลังหัดอ่านนะครับ คำศัพท์ที่ใช้ในเล่มก็ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ แต่ก็มีบางส่วนที่เราต้องอธิบายเพิ่มเติมเยอะพอสมควร เนื้อหาคร่าวๆก็จะเป็นเกี่ยวกับ ร่างกายของเรานะครับ สมองของเรา แล้วก็เซลล์ประสาท การได้ยิน การมองเห็น แล้วก็พวก five sense นะครับ ก็เป็นเนื้อหาที่อยู่ในระดับประถมที่กำลังเริ่มเรียนกัน ก็ซื้อมาอ่านเสริมความรู้กันได้ ด้านในเนื้อหาก็จะมีภาพประกอบแบบนี้ ภาพก็สวยงาม แนวสมจริง แล้วก็มีเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์นะครับ ว่าร่างกายของเราเป็นอย่างไร มีคำอธิบาย ด้านในก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นภาพเกี่ยวกับสมอง แล้วก็เซลล์ประสาทนะครับ เนื้อหาคร่าวๆก็ประมาณนี้ แล้วก็ หน้าหลังๆเนี่ยก็จะเป็น คำอธิบาย เกี่ยวกับคำศัพท์ บางคำศัพท์ก็เป็นคำศัพท์เฉพาะ ว่าแบบ แบคทีเรียเนี่ยมันหมายความว่ายังไงก็จะเป็น คล้ายๆกับดิกชันนารีแปลอังกฤษเป็นอังกฤษนะครับ ก็ถือว่าโอเค มีคำบางคำที่เด็กๆน่าจะไม่รู้ ผู้ปกครองที่ ซื้อมาให้อ่านก็ต้องอธิบายนิดนึง แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นดัชนีนะครับ ว่าคำที่เราต้องค้นหาเนี่ยมันอยู่ที่หน้าไหน มีหน้าไหนที่มันเชื่อมโยงกันบ้าง โดยรวมแล้วก็โอเคนะครับ กระดาษก็ดีแล้วก็บนปกแข็ง อ่านซ้ำได้เรื่อยๆครับ ถือว่าคุ้มค่า กับราคาหนังสือ แนะนำครับ เล่มนี้ดี